ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่ทรงแสดงเพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพื่อขจัดสัสสตทิฏฐิเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ หนึ่ง กัปปลีกราหารที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง สอง ผัสสะ สาม มโนสัญญเจตนา สี่ วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุโมริยะภักขุณะได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป เมื่อภูตะความเป็นภพนั้นมีอยู่ สลายตนะย่อมมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะการสัมผัส ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่า บุคคลย่อมสัมผัส ดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัส ดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า ดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น เช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ความรู้สึกต่ออารมณ์ ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์พระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์พระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาความอยากดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานความยึดมั่นดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภักขุนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะแดนเกิดแห่งสัมผัสทั้งหกนั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม สูตรนี้ทั้งสูตรแสดงว่าไม่มีบุคคลที่กลืนกินวิญญาณอาหาร ไม่มีบุคคลที่เป็นเจ้าของอายตนะ ไม่มีบุคคลที่กระทำผัสสะ ไม่มีบุคคลที่เสวยเวทนา ไม่มีบุคคลที่อยากด้วยตัณหา ไม่มีบุคคลที่ยึดมั่นถือมั่น มีแต่ธรรมชาติที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอย่างหนึ่งหนึ่งเป็นปัจจัยสืบต่อแก่กันและกันเป็นสายไปเท่านั้น